ค่ะวันนี้เด็กๆนะคะจะมาช่วยแม่นุกนะคะ นำเสนอ พวงมาลัยจิ๋วนะคะน่ารักมากเลยนะคะวันแม่ปีนี้นะคะที่จะถึงนี้นะคะมีท่านใดสนใจอยากจะได้พวงมาลัยจิ๋วมีเข็มกลัดด้านหลังนะคะสามารถกลัดเสื้อได้นะคะแม่นุกก็ มีค่าใช้จ่ายกับครอบครัวนะคะครอบครัวของแม่นุกก็คือเด็กๆทั้ง49ชีวิตนะคะ1ใบแดงนะคะแม่นุกส่งให้ฟรีเลยนะคะมีแค่โหลเดียวเองนะคะมีแค่12ชิ้นเองนะคะส่วนต่างได้ไม่เยอะหรอกค่ะก็จะเก็บไว้นะคะมีค่าใช้จ่ายกับเด็กๆอยู่นะคะ สนับสนุน พวกหนูด้วยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะเป็นกำมะหยี่นะคะเป็นกำมะหยี่คือส่วนมากเราจะเห็นแต่เป็นดอกมะลิสีขาวใช่ไหมคะแต่อันเนี้ยเป็นพวงมาลัยเล็กนะคะเป็นกำมะหยี่ที่มันบิดงอได้แล้วก็ มีเข็มกลัดนะคะกลัดกระเป๋าหรือกลัดเสื้อก็ได้หรือว่าท่านใดจะไปงาน วันแม่ของลูกสาวหรือลูกชายนะคะก็สามารถกลัดเสื้อไปได้เลยนะคะดูดีน่ารักสวยนะคะ เป็นกำมะหยี่นะคะดูดีนะคะ แม่นุกฝากไว้ด้วยนะคะก็ ตอนนี้นะคะทรายแมว แม่นุกต้องซื้อทุกอาทิตย์นะคะ <laughs> มันต้องเติมทุกอาทิตย์เพราะว่า เดี๋ยวจะนับดูนะกรงข้างบ้าน2กรงทางฝั่งของบัวขาวอีก1กรงแม่ไฝแล้วก็กรงของพวก เด็กๆหน้าบ้านอีก1ข้างในบ้านอีกประมาณ1 2 4กรงนะคะ ระบบปิดนะคะก็ ค่าใช้จ่ายมันก็มีให้ปวดหัวอยู่ตลอดนะคะมันต้องคิดหา ให้เด็กๆนะคะทรายสำคัญมากนะคะทรายสำคัญ อาหารนี่ยังพอจะ กินไปได้นะคะกินไปได้มีก็กินประหยัดกินได้แต่ว่าทรายแมวมันประหยัดไม่ได้นะคะมัน นั่นแหละค่ะนุกก็เลยพยายามที่จะให้น้องกินเช้ากินเย็นเท่านั้นพอนะคะเพราะว่า กินเยอะเนี่ยกินเต็มที่เต็มคาราเบลไม่ได้นะคะน้องจะขับถ่ายเยอะมากนะคะแล้วถึงน้องจะกินเช้ากินเย็นน้องก็ไม่ได้ มีถึงกับว่าร่างกายย่ำแย่นะคะเขาก็อยู่ได้นะคะเขาก็ปรับตัวได้นะคะไม่ได้ว่าไม่ให้กินแต่ว่า กินให้เป็นนะคะกินให้เป็นแม่นุกฝากด้วยนะคะ1ใบแดงแม่นุกก็จัดการส่งให้ฟรีเลยนะคะสนใจก็ทักไลน์แม่นุกได้นะคะ ช่วยสนับสนุนเด็กๆด้วยนะคะฝากชมโฆษณาให้เด็กๆด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ